เทศบาลนครภูเก็ต แจ้งความคืบหน้าโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน 1 จังหวัด 1 ถนนเฉลิมพระเกียรติ บริเวณถนนภูเก็ต ตั้งแต่สี่แยกถนนกระ ตัดถนนอ๋องซิมพาย ถึงสี่แยกวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต และโครงการก่อสร้างระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นระบบเคเบิลใต้ดินถนนเทพกระษัตรี ถนนดีบุก และถนนภูเก็ต โดยนายสาโรจน์ อังคณาพิลาศนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน ตามแผนงานปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน 1 จังหวัด 1 ถนนเฉลิมพระเกียรติ บริเวณถนนภูเก็ต ตั้งแต่สี่แยกถนนกระ ตัดถนนอ๋องซิมพาย ถึงซอยกอไผ่ระยะทาง 600 เมตร ซึ่งในขณะนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดภูเก็ต และบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ได้ดำเนินการขุดวางท่อร้อยสายใต้ดินใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างส่งมอบพื้นที่ให้เทศบาลนครภูเก็ตดำเนินการปรับปรุงผิวจราจร ซึ่งคาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ประมาณกลางเดือนกันยายน 2567 นายสุประโชค ละอองเพชร รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน คาดว่าจะแล้วเสร็จก่อนช่วงเทศกาลประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตอย่างแน่นอน
ครับโยธาธิการครับในส่วนของทางงบประมาณมาแก้ไขนะครับบริเวณที่ปิดถนนอยู่ณปัจจุบันนี้เมื่อวานพอดีลงไปติดตามงานอยู่นะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับชาวบ้านข้างเคียงครับตอนนี้ผู้รับจ้างดำเนินการปรับท่อครับมาเกินครึ่งหนึ่งแล้วนะครับแต่ติดตามล่าสุดเนี่ยเห็นว่าอาทิตย์นี้นะครับจะดำเนินการเชื่อมท่อทั้งหมดให้เรียบร้อยนะครับและอาทิตย์หน้าจะเริ่มดำเนินการปรับพื้นผิวจราจรเพื่อที่จะคืนสภาพให้แล้วเสร็จนะครับก่อนกลางเดือนกันยายนนะครับซึ่งจะเป็นที่สอบถามกันว่าจะแล้วเสร็จก่อนช่วงเทศกาลกินเจหรือเปล่านะครับตอนนี้ทางผู้รับจ้างยืนยันมาแล้วว่านะครับได้คำตอบรับคำว่าแล้วเสร็จก่อนกำหนดระยะเวลาที่ปิดถนนไว้ในช่วง1 ตุลาคมแน่นอนครับ นะครับซึ่งตอนนี้เองผมก็ได้เร่งรัดในส่วนของการดำเนินการในการเชื่อมท่อทั้งหมดเพราะตอนนี้เนี่ยน้ำในขุมน้ำที่อยู่ซอยพะเนียงเองก็ดีนะครับปริมาณน้ำเริ่มสูงขึ้นนะครับเมื่อวานนี้เราก็ได้ไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ซอยพะเนียงนะครับก็บอกว่าขอแต่ท่านทุกคนก็เข้าใจในส่วนของการดำเนินการตรงนี้นะครับก็อาจจะเป็นในช่วงเฝ้าระวังในส่วนของอาทิตย์นี้ก่อนที่จะเชื่อมท่อเสร็จทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยก็จะคลี่คลายในส่วนของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมต่อไปนะครับส่วนประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่ต่างๆที่ตอนนี้เราได้ปิดการจราจรก็ได้มีการพูดคุยนะครับก็ส่วนใหญ่ทางพี่น้องประชาชนก็อยากให้ดำเนินการในส่วนนี้เพราะว่าเขาได้รับผลกระทบความเดือดร้อนในส่วนของน้ำท่วมขังบริเวณสามกองเนี่ยทุกปีไม่งั้นเนี่ยในส่วนการเงินเขายินดีที่จะให้ดำเนินการตรงนี้แล้วเสร็จแต่เราก็ได้พูดคุยว่าทางผู้รับจ้างจะดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ ระยะเวลาตามสัญญานะครับผมในส่วนของป้ายประชาสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวผมถือโอกาสนี้เองจะได้ช่วย จะติดตามให้กับทางผู้รับจ้างกับทางโยธาได้ดำเนินการในส่วนของเพิ่มป้ายประชาสัมพันธ์ในส่วนของการเลี่ยงการจราจรต่างๆนะครับเพิ่มเติม
ทางด้านนายธนทัศน์ทองตัด นักปฏิบัติการด้านช่างระดับ 7 บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน กล่าวว่าหลังจากช่วงเดือนตุลาคม ในส่วนของถนนเทพกระษัตรี ถึงวัดโฆสิตจะทำการขุดถนนอีกครั้งหนึ่ง จึงขออภัยในความล่าช้ามาณที่นี้
จะมีการขุดอีกหรือไม่ อันนี้ผมขอ อธิบายชี้แจงเพิ่มเติมคือมีอยู่หนึ่งส่วนคือถนนเทพนะฮะในส่วนของ บริษัท NT นะฮะ ซึ่งเราเพิ่งได้รับอนุมัติงบแล้วอยู่ระหว่างจัดหา คือรอลงนาม คือผมแจ้งให้ได้เข้าใจในที่นี้ นะครับว่า จะมีการขุดอีกครั้งหนึ่งเฉพาะถนนเทพนะครับจากสี่แยกโตโบจนถึง วัดโฆสิต ซึ่งอันนี้ความล่าช้านี้ก็ไม่ได้อยู่ที่เทศบาลหรือว่าอะไรเป็น ทางงานผมเองเพราะว่าระบบงบเพิ่งได้ก็เลยขออภัยในที่นี้ในความล่าช้าที่นี้ด้วยว่าจะมีการขุดอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้ขุดอย่างแบบของไฟฟ้านะ คือเรียนมาให้เข้าใจตรงกัน เพราะผมเพิ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ควบคุมงานในเส้นนั้น แล้วเดี๋ยวเกิดไป ทำอีกมันจะดูไม่ดีครับผม